ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย วันก่อนอาตมาได้นำพระไตรปิฎกกุฏกนิกายวิมานวัตถุนะเรื่องของปีถวิมาน มาอ่านให้ญาติโยมได้ฟัง โดย ในวันนั้นอาตมาก็ได้อ่าน คาถาอารัมภกถานะโยม เบื้องต้น เบื้องต้นของการกล่าว ของการกล่าวในพระไตรปิฎก เล่มนั้นนะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร ทำไมจึงชื่อว่าวิมานวัตถุวิมานวัตถุเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเนี่ย อาตมาก็อ่านให้ญาติโยมฟังไปแล้ว ทีนี้ญาติโยมฟังมาถึงตอนที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ท่าน ออยู่ในที่หลีกเล้นเนี่ยนะแล้วก็เกิดความคิดว่า ในปัจจุบันนี่คนที่ทำบุญทำกุศล มีมากมายนะให้ทานรักษาศีลมากมายเนี่ย ทีนี้เมื่อเขาตายแล้วเขาไปเกิด ในเทวโลก กันเยอะนะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะเรียกไปเทวโลกดีกว่าไปถาม เรื่องของบุญกรรมของเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นให้เขาบอกว่าเขาทำบุญอะไรไว้ทำกรรมอะไรเอาไว้ จึงได้ไปเกิดในเทวโลก แล้วก็จะนำเรื่องราวนั้นมาทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็จะทรงอาศัยเรื่องที่พระมหาโมคคัลลานะนั่นแหละ ที่ที่ท่านไปเทวโลกมาเนี่ย ก็จะอาศัยเรื่องนี้เป็นอัตถุปฏิเหตุนะคือเหตุให้เกิดการแสดงธรรมะ พระองค์ก็จะแสดงธรรมะ พอเหมาะสมแก่เรื่องที่พระโมคคัลลานะ ไปเห็นแล้วก็ไปถามมาเนี่ยให้กับ มหาชนทั้งหลายได้ฟัง เมื่อมหาชนทั้งหลายได้ฟังแล้วก็จะพากันยินดีในการ ให้ทานรักษาศีล นะประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นแก่ ชนเป็นอันมากนะท่านคิดอย่างนี้โยม พอท่านคิดอย่างนี้ อ่าทีนี้ ข้อความต่อไปนะเมื่อวานโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้พอดีนะ อันนี้วันนี้โยมมาฟังต่อโยมเมื่อท่านคิดดังนี้แล้วเนี่ยท่านทำยังไงโยม ท่านพระมหาโมคคัลลานะ นะ ดำริอย่างนี้แล้วลุกขึ้นจากอาสนะ นุ่งห่มผ้าสองชั้น ย้อมดีแล้วผืนหนึ่ง อีกผืนหนึ่งห่มเฉวียงบ่าเปรียบดังฟ้าแลบ มีลำสายคล้ายหิงคุตามธรรมชาติ ท่านบอกว่าหยาด หยาดมหาหิงโยม เป็นยังไงนะหยาดมหาหิงเนี่ย และเปรียบดังยอดเขา อัญชันคีรีเดินได้ซึ่งฉาบด้วยแสงสนธยา เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้วนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง กราบทูลความประสงค์ของตนคือที่ ที่ว่าท่านจะจาริกไปเทวโลกนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตแล้ว ก็ลุกจากอาสนะ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าทำประทักษิณเวียนขวา เข้าจตุตถฌานอันเป็นบาทแห่งอภิญญา อันนี้เป็นวิสัยของผู้มีฤทธิ์นะโยม ท่านว่าเป็นเป็นพวกฌานวิสัยเนี่ยวิสัยของผู้มีฤทธิ์คนที่ไม่ฤทธิ์ไม่ควรคิดมากนะเป็นอจินไตยอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรคิดสำหรับผู้ที่ไม่ได้ฌานนะ คนที่เขาได้ฌานเขามีอิทธิฤทธิ์มีอภิญญาเนี่ยเขาก็ทำของเขาได้เป็นเรื่องธรรมดา แต่อาจจะเป็นเรื่องอัศจรรย์สำหรับพวกเราที่ไม่มีฤทธิ์โยม ท่านก็เข้าจตุตถฌานอันเป็นบาทแห่งอภิญญา ออกจากจตุตถฌานนั้นออกจากจตุตถฌานนั้นแล้วก็ ถึงดาวดึงส์พิภพในทันที โดยกำลังฤทธิ์อ๋อโยมเรียกว่า พอคิดจะไปปุ๊บร่างกายมันก็หายแวบไปเลยโยม จึงได้ถามถึงบุญกรรมตามที่เทวดาทั้งหลายนั้นๆสร้างสมไว้ เทวดาเหล่านั้นก็บอกกล่าวแก่ท่านท่านกลับ จากดาวดึงส์นั้นมายังมนุษยโลกแล้ว กราบทูลเรื่องนั้นทั้งหมด ถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยทำนองที่ เป็นไปในดาวดึงส์ โดยทำนองที่เป็นไปในดาวดึงส์พิภพนั้นอืมโยม พระศาสดาก็ได้ทรงรับทราบเรื่องนั้นแล้วทรงทำวิมานวัตถุนั้นให้เป็นวัตถุ ปฏิเหตุเกิดเรื่องแล้วทรงแสดงธรรมโดยพิสดาร โปรดบริษัทที่มาประชุมกันนี่โยมเรียกว่าเหตุเกิดขึ้นของวิมานวัตถุก็ เป็นมาด้วยประการฉะนี้นะ ทีนี้ตรงนี้ท่านมีข้อความที่ เกี่ยวกับการรวบรวมพระไตรปิฎกเล็กน้อย ตั้งแต่อาตมาบรรยายมาเนี่ยก็ยัง ยังไม่ได้อ่านตรงจุดนี้ให้ญาติโยมได้ฟังนะ เดี๋ยวโยมลองฟังท่านสรุป รวบรวม เกี่ยวกับพระไตรปิฎกนะ ก็วิมานวัตถุนี้นั้นคือพระไตรปิฎกเล่มนี้เล่มที่โยมฟังอยู่เนี่ย นับเข้าในสุตตันตปิฎก ในปิฎกทั้งสามคือวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎก พระไตรปิฎกนั้นมีอยู่สามปิฎกนะคือพระวินัยพระสูตรแล้วก็พระอภิธรรม ในวิมานวัตถุนี้สงเคราะห์อยู่ในพระสูตรหรือพระสุตตันตปิฎกนะอยู่ในกลุ่มนี้โยมนะ นับเข้าในขุตตกนิกายเพราะว่าพระสุตตันตนิ พระสุตตันตปิฎกนั้น มีอยู่ห้านิกายนะ นับเข้าในขุททกนิกายในนิกายทั้งห้า คือทีฆนิกาย มัชฌิมนิกาย สังยุตตนิกาย อังคุตตรนิกาย ขุททกนิกาย วิมานวัตถุอยู่ในขุททกนิกาย สงเคราะห์เข้าในคาถา ในสัตถุศาสตร์มีองค์เก้าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเมื่อแยกออก เป็นเก้านัยยะก็จะมีอยู่ก็จะเรียกว่า สัตถุศาสตร์ของพระศาสดาเนี่ยจะมีองค์เก้า ก็คือพระไตรปิฎกนั่นแหละโยมแต่ท่าน เรียกชื่อใหม่นะเรียกชื่อใหม่ไปตามกลุ่มของธรรมะ จึงได้เก้าหมวดนะเรียกว่าสัตถุศาสตร์เก้าคือสุตตะ เคยะวยากรณะคาถา อุทานะอิติวุตกะชาตกะ อัพภูตธรรมะ เวทัลละ ตรงนี้อาตมาไม่อธิบายนะโยมนะเป็นเรื่องที่ละเอียดที่เราจะต้องศึกษาอีกทีหนึ่งโยม นะ ในบรรดาองค์เก้าของสัตถุศาสตร์นั้น วิมานวัตถุสงเคราะห์เข้าในคาถาโยมอยู่ในคาถาคืออยู่ในสัตสัต สัตถุศาสตร์ ที่สี่นะสัตถุศาสตร์ที่หนึ่งชื่อว่าสุตตะเรียกว่าสุตตะนะสองเคยะสามวยากรณะ สี่คาถาเนี่ย ในวิมานวัตถุนี้สงเคราะห์เข้าอยู่ในกลุ่มของคาถาโยม สงเคราะห์เข้าในธรรมขันธ์เล็กน้อย ในพระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์อ๋ออยู่ในพระธรรมขันธ์เล็กน้อยนะ ซึ่งท่านพระอานนท์ครังพระธรรม ปฏิญญาไว้ดังนี้ว่า ทวาสีติพุทธโตคันหิงทเว สหัสสานิภิกขุโตจตุราสีติ สหัสสานิเยเมธัมมาปวัตติโน ธรรมเหล่าใดอันข้าพเจ้าให้เป็นไปข้าพเจ้าเรียนธรรมเหล่านั้นจากพระพุทธองค์ แปดหมื่นสองพัน จากภิกษุ อีก สองพัน รวมเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นี่โอ้โหแสดงว่า ท่านฟังมาจากพระพุทธเจ้านะ มากเหลือเกินโยม ตั้ง แปดหมื่นสองพัน นะ ฟังมาจากภิกษุอื่นเพียงแค่ สองพัน พระธรรมขันธ์เท่านั้นอืม อันนี้โยมก็คงจะเคยได้ยินได้ฟังนะสมัยที่ท่าน รับยอมรับที่จะเป็นภิกษุอุปถากของพระพุทธเจ้านะ ที่ที่ท่านเคยขอพรกับพระพุทธเจ้าว่า ถ้าพระองค์ ไปแสดงธรรมณที่ไหน ถ้าหม่อมฉันไม่ได้อยู่ด้วยเมื่อกลับมาเนี่ย ขอให้พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมแก่หม่อมฉันอีกหนึ่งรอบโยมนะ ดังนั้นไม่ว่าพระพุทธองค์จะทรงไป แสดงธรรมะที่ไหนมาหรือไปฟังธรรมะจากใครมาเนี่ย พระองค์ก็จะนำมาบอกให้กับท่านพระอานนท์ อีกรอบหนึ่ง ทั้งหมดเลยทุกๆเรื่อง ทุกๆที่ ที่พระองค์ไปนะ เนี่ย ดังนั้นท่านจึงจำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ อ่าเรียกว่ามากแล้วก็บริบูรณ์นะ แต่ว่าท่านก็บอกว่า ได้ฟังจากภิกษุรูปอื่นๆอีกรวม สองพัน ธรรมขันธ์โยมนะ ทีนี้กล่าวโดยวรรค ในในวิมานวัตถุเล่มนี้ท่านบอกว่ากล่าวโดยวรรคมีเจ็ดวรรค เจ็ดวรรคโยม คือปีถวรรค จิตตละตาวรรค ปริชัตตกะวรรค มันชินทกะวรรค มหารถวรรค ปายาสิวรรค สุนิกะขิตตวรรค มีอยู่เจ็ดวรรค กล่าวโดยเรื่องวรรคที่หนึ่งมีสิบเจ็ดเรื่อง วรรคที่สองมีสิบเอ็ดเรื่องวรรคที่สามมีสิบเรื่องวรรคที่สี่มีสิบสองเรื่อง วรรคที่ห้ามีสิบสี่เรื่อง วรรคที่หกมี สิบเรื่องวรรคที่เจ็ดมี สิบเรื่องรวม แปดสิบห้าเรื่อง ไม่นับอันตรวิมาน แต่นับด้วยถ้านับรวมกันด้วยนะ นับรวมอันตรวิมานเข้าไปก็จะมีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสามเรื่อง เห็นไหมที่อาตมาบอกว่า ในเรื่องนี้ในพระไตรปิฎกเล่มนี้เนี่ยมีวิมานวัตถุ ประมาณร้อยเรื่องโยมเป็นร้อยเรื่องนะรวมแล้วก็มีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสามเรื่อง โอ้โหถ้าโยมฟังครบทุกเรื่องเนี่ย <laughs> คงจะกินเวลาไปหลายเดือนนะโยมเนี่ย อาจจะ สี่ห้าเดือนนะมั้งโยมนะ <laughs> จะไหวหรือเปล่าโยม ถ้าฟังแต่เรื่องวิมานเรื่องเทวดานางฟ้าเรื่องสวรรค์เนี่ย เรื่องอื่นๆก็คงจะไม่ได้ฟังแล้วโยมเพราะว่าเวลาคงจะหมดก่อนนะนะ ก็คงจะไม่ต้องฟังหมดเนาะเอาพอเป็นตัวอย่าง สักกี่เรื่องดีโยมประมาณสัก สิบเรื่องเนาะเออ สิบเรื่องยี่สิบเรื่องแต่ยังไงก็ญาติโยมก็ติดตามรับฟังไปเรื่อยๆกันแล้วกัน จะกี่เรื่องก็ช่างเถอะนะ อาตมาก็จะ นำมาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังทีนี้ท่านบอกว่า กล่าวโดยคาถามี หนึ่งพันห้าร้อย คาถา ในเล่มนี้ทั้งหมดนะ บรรดาวรรคของวิมานวัตถุนั้นปีถวรรค เป็นวรรคแรกวรรคต้น บรรดาเรื่องเรื่องปีถวิมานวิมานตั่งทองเป็นเรื่องต้นคือเรื่องแรก แม้วิมานวัตถุนั้นมีคาถาว่า ปีถันเตโสวันนะมะยัง เป็นคาถาต้น นี่โยมคาถาที่โยม ฟังพระบาลีมาในวันก่อนนะ ตรงนี้ก็เป็นอารัมภกถาเป็นการ ขยายเรื่องราวความเป็นมาของ พระไตรปิฎกเล่มนี้แล้วก็สงเคราะห์ พระไตรปิฎกเล่มนี้หมวดนี้ลงในอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เราควรจะรู้นะโยมเนาะหรือ ไม่ควรรู้ก็ไม่เป็นไรโยมแต่ว่าเจนาที่อาตมา ต้องการให้ญาติโยม ได้รับฟังจริงๆเนี่ยคือตัววัตถุ ตัววิมานวัตถุ ตัวเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆว่า เขาได้ไป เสวยความสุขอันเป็นทิพย์ในสวรรค์แต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ย ด้วยอาการอย่างไรด้วยลักษณะอย่างไร อยากให้โยมมองมองเห็นภาพนะ มองเห็นภาพของสวรรค์ ซึ่งเป็นเรียกว่าสถานที่ ที่มีแต่ความรื่นเริงเป็นส่วนมากโยม นะเอาละเดี๋ยวโยมมาเข้าเรื่องแรกเลยนะเรื่องของ ปีถะ วิมานเนี่ยท่านจะ อธิบาย ขยายเนื้อความให้เราได้ฟังว่าเป็นไปอย่างไรมาอย่างไร นางเทพธิดานางนี้จึงได้มีวิมานตั่งทอง อัตถกถาปฐมปีถวิมานโยมแม้ปีถวิมานเรื่องที่หนึ่ง ในปีถวรรคที่หนึ่งนั้น มีวัตถุปฏิเหตุเกิดเรื่องดังต่อไปนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับ อยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี กรุงสาวัตถี พระเจ้าประเสนทิโกศลทรงถวายอาสาทิสถานเจ็ดวัน แด่พระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน อาสาทิสถานเนี่ยท่านบอกว่าในศาสนาพุทธของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งหนึ่งจะมีเพียงแค่ ครั้งเดียวโยมนะ คือเป็นการทำมหาทานที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ในศาสนา ในศาสนาของพระพุทธเจ้า แต่ละองค์แต่ละองค์จะมีแค่ครั้งเดียวนะ ยิ่งใหญ่มากโยมเมื่อโยมไป ไปดูใน อาสาธิสถานเนี่ย ให้ช้าง มายืนกั้นฉัตรให้พระ <laughs> มายืนกั้นฉัตรให้พระ แต่ละรูปแต่ละรูปที่กำลังนั่งฉันอยู่นี่นะ <laughs> ช้างเนี่ยแต่ละเชือกเนี่ย เอางวงมายืนถือฉัตรโอ้มากมายโยมวิจิตรพิสดารมากนะ ต่อมานะ ท่านอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีก็ถวายสามวัน ที่ว่ายิ่งใหญ่นะ พอสมควรแก่อสทิสถานนั้น นางวิสาขามหาอุบาสิกาก็ถวายมหาทานเหมือนอย่างนั้น ประวัติความเป็นไปแห่งอสทิสถานได้ปรากฏทั่วชมพูทวีป เรียกว่ายิ่งใหญ่โอฬารได้เกินโยม ครั้งนั้นมหาชนยกเรื่องขึ้นพูดกันในที่นั้นๆว่าทานจักมีผลมาก ด้วยการบริจาคสมบัติ อันโอฬารอย่างนี้หรือ หรือจักมีผลมากแม้ด้วยการบริจาคพอสมควรแก่ทรัพย์สมบัติของตน แล้วคุยกันนะว่า โอ้โหบุญกุศลเนี่ย เวลาจะได้บุญได้กุศลเนี่ย จะต้องบริจาคมากๆอย่างนี้หรือจึงจะได้ บริจาคเล็กๆน้อยๆตามที่เรามีนะ พอแก่ทรัพย์สมบัติสถานะของตัวเองเนี่ย จะมีผลมากไหม หรือว่าจะต้องมีผลมากจะต้องบริจาคมากๆเหมือนกับ พระราชาเหมือนเหมือนกับท่านเศรษฐีก็พาคุยกันอย่างนี้นะ ภิกษุทั้งหลายฟังคำนั้นแล้ว ก็กราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทานมิใช่จักมีผลมาก ด้วยการถึงพร้อมแห่งไทยธรรมอย่างเดียว คือไม่ใช่ว่าจะได้บุญมาก อานิสงส์มากเพราะว่าวัตถุเข้าของเยอะอย่างเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะ ที่แท้ทานจักมีผลมากก็ด้วยความถึงพร้อมแห่งจิตที่เลื่อมใส จิตเลื่อมใสในทานแล้วก็มีปัญญาประกอบ และด้วยความถึงพร้อมแห่งเขตคือทักขิเนยบุคคลนะ คือว่าเขต ได้แก่ปฏิคาหก ผู้รับทานของเราอ่ะ มีคุณธรรมมากไหม เพราะฉะนั้นทานวัตถุเพียงสักข้าว เพราะฉะนั้นทานวัตถุเพียงสักว่าข้าวกำมือหนึ่งก็ดี เพียงผ้าเก่าผืนหนึ่งก็ดี เพียงเครื่องลาดทำด้วยหญ้าก็ดี เพียงเครื่องราดทำด้วยใบไม้ก็ดี เพียงสมอดองน้ำมูดเน่าก็ดี บุคคลมีจิตเลื่อมใสแล้ว ตั้งไว้ในทักขิเนยบุคคล คือผู้รับทานที่มีคุณมากมีอริยบุคคลเป็นต้นนะ ทานแม้นั้นก็จักมีผลมากรุ่งเรืองมากแผ่ไพศาลมากดังนี้ ตกลงพระพุทธเจ้าพระองค์ทรง ตรัสว่า ทานจะมีผลมากก็เพราะด้วยเจตนาความเลื่อมใสแล้วก็ผู้รับถึงพร้อมด้วยคุณนะไม่ใช่จะเอาแต่ว่า ให้ข้าวของเยอะๆมากๆมาวัดนั่นไม่ใช่นะโยมนะให้เอาสภาพจิตใจความเลื่อมใสแล้วก็ผู้รับมาวัด จริงอย่างนั้น ท้าวสักกะจอมตวยเทพก็ได้ตรัส คำเป็นคาถาไว้ดังนี้ว่า นัตถิจิตเตปสันนัมหิอปกานามทักขินา ตถาคเตวาสัมพุทเทอะทวาตัสสะสาวเก เมื่อจิตเลื่อมใสในพระตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระสาวกของพระพุทธเจ้านั้นทักษิณาไม่ชื่อว่าน้อยเลยเนี่ยโยม เราจะให้ของ มากของน้อยไม่เป็นประมาณนะโยมนะถ้าหากว่าจิตเลื่อมใสยิ่ง ในคุณของพระพุทธเจ้าแล้วก็ในคุณของพระสงฆ์เนี่ย เมื่อเราให้ไปเนี่ย ทักษิณาทานชื่อว่ามีผลน้อย ย่อมไม่มี ถ้อยคำนั้นได้แพร่ไปทั่วชมพูทวีปถ้อยคำของท้าวสักกะเนี่ย มนุษย์ทั้งหลายพากันให้ทานตามสมควรแก่สมบัติ แก่สมณพราหมณ์คนยากไร้ คนเดินทางไกลวณิพก และยาจกทั้งหลาย ตั้งน้ำดื่มไว้ที่ลานเคหะที่หน้าบ้านโยม ปูอาสนะไว้ที่ซุ้มประตู สมัยนั้นพระเถระผู้ถือบิณฑบาต ธุดงค์เป็นวัตรรูปหนึ่งอ๋อเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรไม่รับกิจนิมนต์นะภิกษุรูปนี้ มีอากัปกิริยาก้าวไปถอยกลับ เหลียวแลคู้แขนเหยียดแขนหน้าเลื่อมใสทอดจักษุลงต่ำถึงพร้อมด้วยอิริยาบถเที่ยวบิณฑบาต ก็มาถึงเรือนหลังหนึ่งในเวลาจวนแจจวนแจคือใกล้เที่ยงโยมนะ ในเรือนหลังนั้นกุลธิดาผู้หนึ่งถึงพร้อมด้วยศรัทธา เห็นพระเถระก็เกิดความเคารพความนับถือมาก เกิดปีติสมนัสอย่างโอฬาร จึงนิมนต์ให้ท่านเข้าไปยังเรือน ไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ จัดตั่งของตนเนี่ยที่ตัวเองเคยนั่งบนตั่งนะ เอาตั่งของตนเนี่ยมาวางให้พระเถระนั่ง ปูผ้าเนื้อเกลี้ยงสีเหลืองบนตั่งนั้นถวาย เมื่อพระเถระนั่งเหนือตั่งนั้นแล้วนางคิดว่าบุญเขตสูงสุดนี้ปรากฏแก่เราแล้ว ก็มีจิตเลื่อมใสเลี้ยงดูด้วยอาหารตามสมควรแก่ทรัพย์สมบัติ ทั้งนางก็ถือพัด พัดถวายอืมโยมเอาพัดมาวีมาพัดวีให้หายคลายร้อนนะ พระเถระฉันเสร็จแล้วกล่าวธรรมีกถาประกอบด้วยทาน มีถวายอาสนะ ถวายอาหารเป็นต้นแล้วก็ไป คือแสดงอานิสงส์ของการถวายพระตาหารแล้วก็ อานิสงส์การ ให้ตั่งนั่งนะ สตรีผู้นั้นพึงสตรีผู้นั้น พิจารณาถึงทานของตน และธรรมกถานั้นอันปีติถูกต้องกำซาบไปทั่วเรือนร่าง จึงได้ถวายตั่งแม้นั้นแก่พระเถระ <laughs> โยม เลื่อมใสมากนะถวายตั่งให้ท่านเอาไปใช้ที่วัดเลยโยม อืมโยม สมัยต่อจากนั้นสตรีผู้นั้นเกิดโรคอย่างหนึ่งตาย ไปบังเกิด ในวิมานทองขนาดสิบสองโยชน์ณภพดาวดึงส์ นางมีเทพอัปสรหนึ่งพันเป็นบริวารก็ด้วยอำนาจที่นางถวายตั่งเป็นทานจึงบังเกิด เป็นบังลัง จึงบังเกิดเป็นบัลลังก์ เป็นบัลลังก์ทองนะท่านบอกเป็นบัลลังก์ทองนะ ท่านบอกเป็นเตียงเป็นตั่งหรือเป็นแท่นเนี่ยคำว่าบัลลังก์เนี่ย บัลลังก์ บัลลังก์ทอง ลอยไปในอากาศแล่นเร็ว โอ้โหโยม ชั้นบนมีราชรถ สวดทรงดังเรือนยอด ด้วยเหตุนั้น วิมานนี้จึงเรียกว่า ปีถวิมานโยม นะ วิมานตั่งทองนะ แท้จริงวิมานตั่งนั้นเป็นทองส่องให้เห็นความเหมาะสมกับกรรมเพราะ นางลาดผ้าสีทองถวาย ชื่อว่าแล่นไปเร็วเพราะ กำลังแห่งปีติโอ้ที่ว่าวิมานตั่งทองเหาะไปในอากาศอย่างรวดเร็วตาม เรียกว่าดังใจนึกเลยโยมเพราะว่านางมีปีติมากตอนที่ถวาย ชื่อว่า ไปได้ตามชอบใจเพราะนางถวายแก่ ทักขิไณยบุคคล โดยจิตชอบ ได้ชื่อว่าประกอบด้วยความงดงามน่าเลื่อมใสพร้อมสรรพเพราะสมบัติคือ ความเลื่อมใสอย่างโอฬาร โอ้โหโยมเนาะ ไม่จบนะวันนี้ ให้โยมติดตามรับฟัง ให้จบในวันใหม่นะวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ต้องขอจากลาญาโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร